จนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานเท่าไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เคยตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ ไหม อีกท่อนนะคะ มอบให้กับคุณครูที่สู้อยู่ค่ะ กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทางใครร้องได้ช่วยเลยนะคะ จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เคยตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ ไหม หมดเวลาของเบสแล้วค่ะเบสขอมอบเพลงชัยชนะนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คุณครูที่เคารพทุกท่านว่าครูทราบไหมคะว่าทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือทรัพยากรมนุษย์ ถ้าคุณครูในวันนี้ไม่ถอดใจกับเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน สองมือครูนั้น จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงจะทำให้ชีวิตลูกศิษย์ตัวเอง มั่นคง และจะทำให้การศึกษามั่นคงไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ขอกราบหัวใจคนเป็นครูทุกคน อาชีพที่ต้องเสียสละทั้งชีวิต และอาชีพที่ไม่มีวันเกษียณ วันครูไม่สมควรจะมีวันเดียวในปีหนึ่ง วันครูควรมีทุกวัน เพราะชีวิตของครูเพื่อลูกศิษย์มีทุกวัน หนูเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะหนูคือผลผลิตของคุณครูที่ไม่เคยปล่อยมือเด็กไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอบพระคุณที่ให้เกียรติเข้าห้องนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งสวัสดีค่ะ
อาจารย์เบสมีคนกด หนึ่งกดแล้วก็แล้วก็มีคนชมว่าร้องเพราะมาก